ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับผม นะครับคลิปนี้ก็มีรถนะครับมานำเสนอเนาะ เป็นหกล้อนะครับหกล้อดั้มเนาะนะครับตามที่เห็นเลยนะครับเป็นโดมิเนเตอร์นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งรอบๆคันก่อนนะครับ นี่รอบๆคันก็ประมาณนี้นะครับ นะครับผม ก็มีท่อเนาะนะครับแฝดเนาะนะครับแฝดซี่นะครับ แล้วก็มีหมอตรงหมอเตียวนะครับผมกับประมาณนี้นะครับ นี่เนาะ ถามว่านะครับเทิงๆมีหยังบ่มีไฟบ่นะครับ เป็นไฟแบบนี้นะครับ นะครับสามชั้นเนาะ นะครับวางลงไปนะครับผม อาจจะไผจะหามิชลินหาหยังมาใส่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหันข้างๆให้เบิ่งนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับผม งวดนี้นะครับแถมไฟไปให้นะครับไฟรางเนาะ ไฟรางนะครับ ส่วนราคานะครับบางคนว่าราคาเท่าใดนะครับตอนนี้ยังราคาเดิมอยู่นะครับ750 บาทรวมส่งนะครับ750 บาทรวมส่งนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ในเพจเนาะ PS TV นะครับผม